มาค่ะ มาให้อาหารปลาอีกแล้วค่ะ พี่เอย่า น้องเอย่า ช่องเอย่า SALANGHAE นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอย่าด้วยนะคะ ให้ปลาทานด้วยค่ะ
จ้าจ้า อ๋อขนมมากัน
ให้ปลาทานด้วยค่ะ เอาปลาทาน เจ้าปลา เอาเจ้าปลาทานแล้วหนึ่งสองจุด เอาโยนดีๆสิลูก เร็วปลาเขาหิวแล้วอ่ะแบ่งครึ่งก็ได้ แบ่งครึ่งก็ได้ แล้วก็ให้เขาทานลูก อาจจะแย่งปลาทานตลอดเลยอ่ะเร็วๆเข้า เอาให้ปลาทาน อ้าวปึ๊บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะปิ้งให้ป๊าป๊าเขาทาน
ตุ๊บ บนกิ่งไม้มีบ้านของพี่นกด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่นกมาสร้างรังบนกิ่งไม้
เอาไปทำห่อหมกมันคงอร่อยเนาะนี่เนาะ
อ่ะแบ่งพี่นกทานด้วยอ่ะแบ่งพี่นกพี่ลาบทานด้วยอ่ะแบ่งพี่นกพี่ลาบทานด้วยอ่ะพี่นกพี่ลาบทาน
อันนึงให้ปลาอันนึงให้นกพิราบ
ใจดีเนาะ
เก่งมากค่ะ
จังค่ะ
อนุโมทนาบุญร่วมกันกับพี่เอียนะคะ
โอ้โอ้โอ้ อย่าไปไล่มันสิถ้าไล่เขากินแล้วอ่ะ
ให้เขาทานเสร็จแล้วอย่าไปไล่เขาลูก
เออ
ให้เขาทาน ถ้าให้เขาทานแล้วก็ปล่อยเขาไปเลย อย่าไปไล่เขา เขาจะตกใจไงลูก
นี่เข้ามาแล้วนี่เยอะเลย
ทานซะนะเจ้าปลาเจ้านก เจ้าปลาและเจ้านกให้นกนกด้วย โอเค ให้นกนกด้วย ให้ปลาปลาด้วย
มันนุ่มไหม
ให้ปลาปลาทานด้วย
อร่อยเนาะ
นกนกก็ทาน
มัน
ปลาปลาก็ทาน
ไม่ได้ขึ้นรานะมันไม่ได้หมดอายุนะแต่เขาเอามาลดราคา
นกนกทาน โอ้โหนกทานแรงมากสะบัด
เมื่อคืนโน่นน่ะ
ขนมปังกระจายเลย
อย่าไล่มันสิลูก เวลามันบินทีเชื้อโรคมันเข้าจมูก รู้ไหม
เอาให้เจ้าปลาคำนึง อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะหน่อย บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานให้แฟนคลับด้วย